และสำหรับ The Sixth Sense คนเห็นผี EP สารสั่งตายที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีการถ่ายทำที่ยาวนาน บวกกับความสลับซับซ้อนของเนื้อเรื่อง ทางทีมตัดต่อเลยจำเป็นต้องตัดเนื้อหาส่วนที่ไม่ค่อยตรงกับเรื่องราวหลักออกไป แต่เฮียเห็นแล้วก็แอบเสียดาย วันนี้เลยเอามาฝากทุกคนกันจ้า
ก่อนที่เราจะขึ้นข้างบนเมื่อสักครู่นี้อยู่ๆมีเรื่องของการทักขึ้นมาเห็นอะไรในห้องครัว
ประตูนี่แหละ
ประตูทำไมอ่ะ
ถ้าความรู้สึกแอนนะคือเห็นกลุ่มพลังงานสีดำเยอะมากเหมือนตรงนี้เป็นประตูเมนอะ
เอาง่ายๆเหมือนพี่เจเคยไปเมน
โอ้ย
ครับ
เผาศพเนาะแล้วข้างล่าง มันจะ
จะมีประตู
เออ
มีประตูเปิดเหมือนเอา
เปิด
มันเป็นอารมณ์นั้นอะ
ถ่านใส่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะเหมือนที่เก็บกระดูก
ใช่ใช่
แต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม
แต่มันไม่ใช่อ่ะ
แต่พลังงานมันมาอย่างนั้นพอตะเกียผมเดินข้ามไปปุ๊บเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือแบบมันเหมือนโดนคัดไปอีกโลกนึงอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วในครัวคือร้อน
ใช่
เออ
อืม
มาก
ใช่ใช่ค่ะ
ดำมืดร้อน
ซึ่งจริงๆคุณเก๋รู้สึกในเรื่องของในครัวอยู่แล้ว
ใช่
รู้สึกทุก
รู้สึกถึงอะไรครับ
เวลาเกดอยู่บ้านนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าปิดประตูโอเคเราอุ่นใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประตูมันแง้มอยู่แบบนี้
ตรงนี้
อืม
แล้วเราหันไปเราจะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกของการก่อสร้าง
ตลอด แล้วจะไม่ค่อยอยากเข้าไปในครัวเวลาจะเข้าไปในครัวก็จะแบบ
คุณเห็นอะไรกันแป๊บหนึ่งคุณเก๋
ก็ถึงปิด
คุณเห็นอะไรกัน คุณเห็นอะไรกัน
ก็เหมือนเดิม
เป็นพลังงานวิญญาณที่อยู่ในนี้
ชัดกว่าเดิมใกล้กว่าเดิมชัดกว่าเดิม
เป็นใครบ้าง
เยอะ
คือตอนนี้เห็นชัดๆเลยที่ยืนประจันหน้ากันอยู่เลยอ่ะ
ครับ
เป็นผู้ชายสูงใหญ่
ว่าแล้ว
ผู้ชายสูงใหญ่
ผิวสีผิวคล้ำ
อ่าฮะ
มากับประตูนี่แหละเป็นเจ้าของใช่ใช่
มากับประตูอันนี้คือมากับเนื้อไม้นี้แล้วตอนนี้เราสามารถสื่อสารกับเขาได้ไหม
จะถามว่าอะไรอ่ะ
เขามากับไม้เนี้ย แล้วเขามีส่วนอะไรที่ทำให้คนที่บ้านเนี้ยเจอหรือกลัวหรือเขาเป็นคนที่ไปแกล้งเขาไหม
ไม่
ไม่เขาอยู่ในที่ของเขา
ใช่เขาก็มาเฝ้าของของกู
ของ ที่ของกู
ที่ของกู
ใช่เหมือนแบบมาเฝ้าของของกูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าฮะเฝ้าของของกูเพราะว่านี่คือต้นประตูของเขา
ใช่ อ่า
ตามประตูมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะคนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้เขากลัว
ก็เห็นเองอะ
ก็เห็นเองคุณเก๋เป็นคนมีเซนส์เหรอ
คือใช่ค่ะเก๋มีเซนส์นิดๆบางทีเราเคยแบบเหมือนเป็นนิมิตภาพ
อะไรได้
เอ้ย ใช่เป็นเห็นภาพอะไรเงี้ย
โอเคถ้างั้นคุณเก๋เคยรู้สึกถึงผู้ชาย ตัวดำๆคนนี้ไหม
ถ้าถามว่าเป็นตัวเป็นตนไหมเก๋ไม่รู้สึกเก๋
มีใครเคยเจอไหมผู้ชาย
ผู้ชายไม่น่าเจอค่ะมันไม่เจอเป็นรูปร่างมันเป็นความรู้สึกว่า มันต้องปิดประตู
อ่า ตอนเนี้ยเราอาจจะต้องย้ายอยากจะย้ายกลับมา
ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ทำมาหากินที่บ้านเกิด
ค่ะ
เขาจะอยู่ได้ไหมคุณเก๋อะ แฟนเขาจะอยู่ได้ไหมลูกเขาจะอยู่ยังไงแม่เขาจะอยู่ยังไง
จริงๆอยากรู้ว่าแม่พี่เก๋เนี่ยรับขันรับพานอะไรด้วย
รับพานจากคุณ
รับรับ
ไหม
ยายไหม
รับค่ะรับรับใช่ค่ะ
รับมีการรับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีสารไหมคุณแม่มีสารต้องดูแลไหม
แล้ว
คุณแม่ไม่มีค่ะ
โอเคต่อ
ใช่ค่ะ
แล้ว พานที่คุณแม่รับอ่ะ
อืม
คุณแม่ได้บูชาหรือว่าเก็บ
ไม่
รักษาหรืออะไร
ไม่ไม่ค่ะไม่เลยแม่คือแม่ก็คือรับไว้เฉยๆมีงานปีทีนึงก็จะไหว้
อ่าฮะ แล้วมี
ถ้าไม่มีก็ไม่ไหว้นั่นหมายความว่าไม่ไหว้มา7 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมีผลยังไงคุณอ๊อฟ
ก็ เอาง่ายๆนะพี่เจถ้าเป็นคนเหนือเป็นความเชื่อของคนเหนือเขาจะเชื่อว่า
อืม
ทุกคนจะมีผีปู่ย่าอยู่ดูแลให้เป็นขวัญของตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันหนึ่งที่เราไม่ดูแลขวัญของตัวเราเองเนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะมีหนังเคยละครบางเรื่องที่เอามาสร้างว่า
อ่า
จากที่เป็นวิญญาณที่ดีเนี่ยที่คอยคุ้มครองเราอยู่เป็นขวัญของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นผีปอบบ้างผีโพงผีพายอะไรที่มาอยู่ในกลวยนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เอาอันนี้มันไม่ใช่แบบเป็นแบบเหมือนเทวดาประจำตัวหรืออะไรเหรออันนี้คือเป็นสิ่งไม่ดีเหรอ
คือคืออย่างนี้ เออ
ก็คือตอนแรกอะมันดีพี่เจ
อ่า
คือมันก็เป็นขวัญของเรานี่แหละแต่ถ้าวันเราหลงลืมไปหรือว่าเราไม่ได้บูชาอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
ขวัญเขาก็ไม่อยู่
อืม
ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
อ่าฮะ
แล้วนี่7 ปีมาแล้วนะพี่เจจริงๆที่คุณแม่ไม่ได้ไหว้เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราไม่รู้เลยว่าขันอันนั้นอะ
อะไรไปอยู่
อะไรไปอยู่
โอเคอันนั้นเรื่องของขันกับคุณแม่แล้วสิ่งที่ยืนณอยู่ในห้องเนี้ยที่เป็นผู้ชายดำเนี่ยมีผลกับที่บ้านนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ก็ขอเขาว่าอยากจะทำ
ให้ตกใจหรืออะไรอยาก
การค้านู่นนี่นั่นอะไรขออนุญาตเขาหน่อย
อย่าทำให้ตกใจ
ใช่บางทีมันก็จะมี
แล้วก็
อ่าฮะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเป็น
ในเมื่อเขาแบบเป็นประตูตรงเนี้ยคือเขาก็สามารถเปิดรับใครก็ได้
ครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ ลองต่อรองดูหรือว่าลองคุยกับเขาเจรจาดูว่าแบบไม่รับคนอื่นเข้ามาแล้วขอให้เขามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองหรืออะไรก็ว่าไป
อ่าฮะโอเค
ก็ลองพิจารณาดู
ครับ อ่าฮะ ดูแล้วเราจะไม่ได้ขึ้นบนบ้านสักที
อืม
นี่เจออีกสิ่งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแอร์ต้องได้อยู่ในห้องครัว
นี่ อืม อืม
ก่อนเทปคัดหรือคัดไปแล้วสิ้นเสียงคัดไปแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคุณแอร์บอกว่าเสียงเด็กคุยกันข้างหน้า
อืม
ที่จะบอกว่าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยมาขอเปิดตู้นี้ดูซึ่ง
อืม
ผมก็เห็นตุ๊กตาเต็มไปหมด
ค่ะ
รวมทั้งตุ๊กตาที่อยู่ด้านนี้ด้วย
อืมฮึ
นะฮะ ด้านนี้ด้วย
อืม
คราวนี้ เป็นไปได้หรอที่ดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้ใครอธิบายให้ผมฟังได้บ้าง
ถ้าถามเอาถ้าถามว่าตุ๊กตาพวกนี้ทุกคนเลยคิดว่าโอ้ยถ้ามีตุ๊กตามันก็มีผีสิงทุกตัวสิต้องตอบก่อนว่าไม่ใช่
อ่า เออ อ่า
สำหรับบ้านนี้มันเป็นสถานการณ์สำหรับบ้านนี้โดยเฉพาะก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีเสาสัญญาณและบ้านนี้เป็นแหล่งรวมพลังงาน
อืม
อาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่ามันเป็นเหมือนกระแสน้ำที่พัดจากเหนือไปใต้
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่า ดวงวิญญาณมันผ่านตรงเนี้ย
อ่า
มันก็เหมือนทางน้ำอ่ะพี่เจ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเขาเกาะกิ่งไม้โขดหินหรืออะไรก็แล้วแต่เกาะได้
อืม อืม
เขาก็จะอยู่ได้นานกว่าพวกที่ไปตามกระแสน้ำ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะเกาะ ก็คือพวกเนี้ย หมายถึง
อ่ะ งั้นทำไมเขาไม่เกาะ เดี๋ยวก่อนสิ่งที่คุณคิดว่าเกาะเนี่ยเขาเกาะตุ๊กตาอันไหนบ้าง
น่าจะเป็นพวกเนี้ยที่เหมือนคนน่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เนี่ย
นี่
เหมือนเด็กน้อยใช่
เหมือนเด็กน้อยตรงนี้หนึ่งสองสามสี่
อือฮึ
สี่ตัวนี้ตุ๊กตาสี่ตัวนี้แล้วทำไมเขาไม่เกาะพวกนี้ล่ะเนี่ย มันติดลิขสิทธิ์เหรอ เขาเลยไม่เกาะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ย
อ่า
เรารู้ชื่อเขาแล้วทุกตัวอย่างเงี้ย
ครับอย่างนี้อะสโนไวท์
อันนี้เราก็รู้
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไร
คิตตี้
คิตตี้
เรามองไปปุ๊บแล้วเรารู้เลยใช่ไหม
อ่า เรารู้เลย
แต่ว่าถ้าเรามองเด็กสี่คนเรารู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
ไม่รู้
อิซาเบลล่า
ไม่รู้
แล้ว
ไม่ใช่
เออ
ก็มนุษย์ก็ตั้งชื่อให้เขาใหม่
อ่าฮะ
อันนั้นก็ยิ่งบันเทิงเข้าไปอีกนะ
แล้วถ้า ยิ่งบันเทิงแล้วสมมตินะเอางี้นะบ้านหลังนี้นะแปลกตรงไหนแล้ววะ
อ่า อ่า
ถ้ามีตัวใหม่มาเพิ่มนะอีกตัวสองตัวนะเดี๋ยวก็เข้ามาใหม่
ครับ ครับ อือฮึ
เขาดึงกันมาครับ
อ่าฮะเอาแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยตุ๊กตาก็สามารถใครมีตุ๊กตาลักษณะแบบนี้ก็สามารถเป็นได้หมดสิคุณเต้
คือจริงๆอ่ะในหุ่นพวกเนี้ยมันจะอยู่หนึ่งในบทธรณีสารอยู่แล้ว
ครับ ธรณีสาร
ใช่เป็นบท อาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นปั้นรูปแลจอหนังขนันผีตายไม่ดี
อ่า อ่า อ่า
เงาหัวพิกลอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงปั้นหุ่น
ครับ อ่า
ภาคแลจอหนังหุ่นคน
ครับ
อย่างเงี้ยหรือหุ่นพระอะไรก็ตามที่เหมือนลักษณะบุคคลมากๆขึ้น
อือฮึ
ขยับแขนขาได้นู่นนี่นั่นได้
ครับ
ก็จะอยู่ในบทธรณีสาร
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือต้องทำการล้าง
อือฮึ
แต่อันเนี้ยอย่างที่บอกในสถานการณ์ตรงเนี้ยคือเป็นที่ที่พลังงานลงมาอยู่แล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราพูดตรงๆว่าบางทีวัดเขาก็ฌาปนกิจ
อือฮึ ครับ
เบบี บางที เบบีเหล่านี้เฮ้ยเหมือนตูเหมือนฉัน
อืม
ขออยู่ตรงนี้ละกัน
อือฮึ
แต่คราวนี้พออยู่ปุ๊บพี่เวลาพี่เขามองหรือใครก็ตามมองมันจะดูเหมือน
ครับ
มากกว่าตุ๊กตา
อือฮึอือฮึ
ทั่วไป คือแววตาเขาจะวิ้งว้าวอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อือฮึ
ในบทพิธีกรรมก็สามารถที่จะ
ครับ
เรียกจิตผูกจิตเอา
อือฮึ
ดวงจิตมาอยู่ในหุ่น
อือฮึ
ก็สามารถทำได้อย่างยุคหนึ่งที่เป็นตุ๊กตาลูกเทพงั้น
อ่านั้นแปลว่าสิ่งที่เราความคิดเห็นของทั้งสามท่านเนี่ย ตอนนี้มีดวงวิญญาณอยู่ในตุ๊กตา
ทำไมต้องเป็น
เดี๋ยวผมจะหยิบตัวอื่นมาด้วย หนึ่งตัวสองตัวสี่ตัวนี้มีดวงวิญญาณอยู่ อย่างนั้นเหรอ
ใช่
เนื่องจากเสาสัญญาณถูกส่งมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ก็เลยทำให้มีดวงวิญญาณที่ ตั้งแต่เราทำรายการมานะ เขาอาจจะเรียกว่ากอลัมน์
ใช่ใช่
เว็บไปวับมาที่บอกว่าจับทางไม่ได้สักทีแว็บไปแว็บมาแล้วมาอยู่ที่นี่ พอมาอยู่ที่นี่ก็เลยกลายเป็นเด็กต่างๆนานาส่งผลให้ถ้าคุณเก๋ มีลูกนี่
ใช่ค่ะ
เด็กอยู่ไหม
เด็กค่ะ5 เดือนค่ะ
5 เดือน
นั่นแหละก็จะโดนแกล้ง
ถ้าจะกลับมาอยู่ที่นี่ คุณเก๋จะโดนกลุ่มพวกนี้ แกล้ง
ตัวพี่เก๋ไม่เป็นไรลูกอ่ะ
ลูกจะโดนกลุ่มพวกนี้แกล้ง
เขาจะโดนรับน้อง
คือต้องบอกเขา
ครับ
ต้องบอกเขาใช่
ต้องบอกเขา
อ่าฮะ
คือเราจะไปไล่ก็กระไรอยู่ก็บอกอันเนี้ยลูกฉันชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะอย่ามากวนน้องน้องจะนอน
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าน้องจะตกเตียง
ครับ
น้องจะ
ดูแลน้องด้วยอะไรอย่างนี้
ช่วยดูแลน้องด้วยนะ ต้องบอกเขาอย่างนี้เขาน่าสงสารนะ
อือฮึ
อืม
เขาเป็นดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
ใช่
ใช่
คือเขาแบบอย่าทำอะไร
บางตัว
<laughs> เขา
บาง
อืม
กลัวนะเนี่ยพี่ถือ
ตัวคือ
ครับ
อย่างนั้นคือเขาแบบเขากลัวตกอ่ะ
<laughs> บางตัวคือแบบว่า
อ่าฮะ
เออ
พยายามสะสมบุญมานานมากกว่าจะได้เกิดอะแต่ก็เหมือนโดนตัด
อ่าฮะ
กระแสซะด้วยการทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอ้เดี๋ยวจะตกใจ
<laughs> คุณเต้บอกอ่ะอ่ะเออ ทั้งสี่ตัวนี้เราสามารถ เจรจาให้อยู่ร่วมกันได้ไหม
ได้ได้
ง่ายมาก
ง่ายมากนะไม่มีผลในระยะยาว
ใช่
เราไม่ต้องเอาเขาไปที่อื่นใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ต้องค่ะ
โอ้ยร้อง
ต้อง
ถ้าทำบุญแล้วก็แค่แบบกรวดน้ำอุทิศส่วน
กระจองงอแงเลยเนี่ย
ใช
กุศลถ้ามีบุญมาก
ครั่บ
เนี่ยยิ้มเลย
พอก็ไปเกิด
ไปเกิดซ
ไม่
แค่นั้น
อืม
จำเป็นต้องตั้งชื่อให้เขาเนาะ
ะ ไม่ต้อง
ไม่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 
เดี๋ยวจะบันเทิง
อืมฮึ
ไม่
อย่า
ไปใหญ่
ต้องสร้างตัวตน
อย่า เออ
คุณแอร์ผมถามจริงเราสัมผัสถึงความน่าสงสารของสิ่งที่อยู่ในตุ๊กตานี้ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
แต่ตอนแรกเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ตอนแรกเขาก็แบบว่าอารมณ์แบบ แสดงอิทธิฤทธิ์อะว่าเออเนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็คงกลัวเรามา
นี่เขาเลยดู
อ่
ไล่เข
น่ารักไปแล้
า
า
ว
อารมณ์นี้แต่พอเขาเริ่มรู้พลังของเราทั้งหมดอะ
อืม
เขาเริ่มกลัวแล้ว
เชี่ยหลับตาได้ด้วยอ่ะ
ก็ถึงบอกอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนคนมาก
อ่า
แอลว่าเขาแบบอารมณ์เหมือนกับเขากลัวเราจะจัดการเขาเอาไว้มากกว่าเพราะว่าเขาก็อยู่ที่เนี่ย
อ่า
มันสบายดี
สบายดีแล้ว
สบายดี
อืม
ไม่มีใครมายุ่งเป็นบ้านเงียบๆเป็นพื้นที่ที่แบบว่า
ครับ อ่าฮะ
คือ
ใครเข้ามาก็ไม่ได้แล้วก็
ก็คืนวิ่งเล่นในนี้ได้สบายมาก
ดี
เออ
อ่า
แต่งี้พี่ถ้าอย่างที่พี่แอบพูดอะดีมากเลย
สบายๆคุก
อ่า
ว่าเขาอยู่ดีอยู่แล้วแต่คราวเนี้ยเวลาพี่ทำบุญอะผมเสริมให้นิดนึงว่า
ก็แค่นึกถึงเขา
นึกถึงหน่อย
ถ้า
นึกถึงข้างใน
เออ
อืม
แล้วก็บอกเขาเลยบอกว่าถ้าจะไปเกิดก็ไปเกิดนะไม่ต้องมาอยู่
อืม อ่า
แล้วเดี๋ยวหุ่นจะหัก จะหลุดจะหล่นให้พี่เห็นเอง
อืม
อ่า
นะ
ไปเกิดกับคนที่มีบุญนะ
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะครับ
คนที่มีบุญกับคนอื่นไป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 
ได้
อ่า
ไปไปไป
โอเคไปครับคุณแอร์
บายบาย
ไม่ไม่ไม่พี่เจ
<laughs> กรีดแล้ว
รู้สึกอะไรคุณแอร์รู้สึกอะไรอยู่
รู้สึกถูกแรงกดทับอะพี่เจ
จะ
จากการจากยันทุกเสา
ยันเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าเหมือนเขาวางตะข่ายที่แบบ
เสา
ที่ดักที่แบบดักอะไรบางอย่างอ่ะพี่เจกดทับไม่ให้แผงฤทธิ์ไม่ให้ออกไป
อ่าฮะ
<laughs> ไม่ให้หลายอย่างเลย
แม่หลายอย่าง
เออ
คือผมแค่งงนะคุณเก๋เอางี้ก่อนนะยันเนี่ยมีมาตั้งแต่ตอนเราสร้างบ้านเลยปะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคุณแม่ อันนี้คือวางทุกเสาเลย
ใช่
ซึ่ง ผมมองงี้นะคนสร้างบ้านเสาเอกเสาโท
อืม
อืม
ก็ต้องมีการทำพิธีต่างๆสมัยก่อนสมัยโบราณ
อืม อืม
แม้กระทั่งทุกวันนี้บางคนก็ยังต้องทำ
อืม
ทำ
ถูกไหมฮะแต่นี่การวางทุกเสาก็เป็นสิ่งที่ดีนี่เพราะว่า มันก็ช่วยส่งเสริมอะไรต่างๆนานาของเสาบ้านลองถามคุณเต้เอาหลักการแบบนี้นะผมไม่รู้นะการสร้างบ้านใน
อ่าครับ
อืม
ฐานะที่คุณเต้
อ่า
ทำเรื่องนี้มาโดยตรง
คือมันเป็นธรรมเนียม ภูมิปัญญาของบ้านเราแล้วกัน
ครับ
ทุกพื้นที่มีหมดในการเชื่อเสาเอกเสาโทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ ก็จะต้องขุด
ขุด
ดินลงไปการสร้างสมัยก่อนนะ
วางสิ่งของอันเป็นมงคลนู่นนี่นั่น
ใส่เข้าไปข้างล่าง
แต่ในการตั้งเสาเอกเสาโทในสมัยโบราณเนี่ยเนื่องจากเราใช้เสาไม้
อ่า ครับ
และต้องเป็นเสาที่ตรง
อืม
เพราะฉะนั้นจะเหลือไม้ที่อยู่ไม่กี่ต้นที่ตรง
อืม
สักตะเคียน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเสาพวกนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือมีนางไม้มีนู่นนี่นั่น
อืม อืม
เพื่อยกให้มาเป็นผู้ดูแลบ้าน
อืม
แต่อันเนี้ยติต่างว่าบ้านเนี้ย เราได้ไม้มาจากหลายที่เขาเรียก
ได้ไม้มาหลายที่ไหมครับ หลายที่คุณแอร์รู้สึกว่ากี่ที่
เยอะ
เยอะมาก
เยอะ อ่าฮะ
เยอะมากๆเพราะว่า
อ่า
มันจะมีบ้านสองหลังที่ไปเหมาเขามาแล้วมันจะมีร้านไม้
อ่า ครับ ต่างๆนานาที่ว่าเมื่อสักครู่นี้
อันเนี้ยรวมหลังไม่ได้เลย
เอามาเสริม
อ่าฮะคุณออฟก็รู้สึกว่าเป็นบ้านสองหลังแล้วก็มาจากที่อื่นๆอีกผสมกันมาใช่ไหมครับคุณแม่
อืม อืม
คุณแม่บอกว่าใช่คุณเก๋อยู่ไหมตอนสร้างบ้านหลังนี้
อืม
อยู่ค่ะ
อยู่
แต่ก็ยังแบบยังเด็กอ่ะ
อ่าฮะแต่คุณแม่บอกว่าใช่มีบ้านมาสองหลัง
เป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าฮะแล้วไงต่อ
เพราะฉะนั้นเวลาการได้ไม้มาเนี่ยหนึ่งเขาเรียกการถอดเรือนนะในแถบอยุธยาสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกถอดเรือนมาเนี่ย
ครับ อ่า
เราจะต้องมาล้างเรือนเขาก่อน
อ่าฮะ
คือเหมือน reset อะ
ครับ
ลบฮาร์ดดิสก์เลยตึ้ง ทุกคนที่อยู่ในที่นี้หรือไม้ที่อยู่ในที่เนี้ยโอเคปลดปล่อยนู่นนี่นั่นทำบุญ
ครับ เคลียร์ดวง
ใช่ให้กลายเป็นไม้
ให้เขาไป
วิญญาณที่อยู่ในเรือนนั้นออก
เปล่า
ออกซะ
ให้หมดจากไม้แล้วไงต่อ
แล้วก็จะผึ่งแดดล้างอาบแดดแล้วก็ว่าไปแล้วค่อยเอามาปลูกมาก่อสร้าง
ครับ อ่าฮะ
คราวนี้พอเราไม่ทำเขาก็จะตามไม้เพราะเหมือนคนที่ยึดติดว่าของชิ้นนี้เป็นของฉันฉันนอนทับในกระดานนี้ก่อนเสีย
ครับ อ๋
อืม
ฉันอยู่ในพื้นนี้ก่อนไป
อ อ๋อ
เออ
ฉันก็จะมีพลังวิญญาณฉันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เขาก็ตามมาถามว่าเจ้าที่
ตามมากับไม้
ไล่ได้ไหมเจ้าที่ไล่ไม่ได้เพราะเขาก็อ้างสิทธิ์ได้ว่านี่คือของฉันใช่
ครับ เขามากับไม้เออ
ใช่แล้วก็จำได้ไหมที่ออฟกับพี่แอร์บอกว่าที่นั่นมีเปรต
อ่า
เยอะ
อ่า
ต้องบอกว่าเปรตคืออะไรเปรตก็คือพวก ก่อนตายที่จิตมันไปผูกกับความโลภก็คือแบบความเป็นเจ้าของของสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึอืมฮึ
เนี่ยพวกเนี้ยคือเปรตไม่จำเป็นว่าเปรตจะต้องเป็นแบบตัวสูง
อืม
ปากเท่ารูเข็มไม่ใช่
เพราะเปรตมีหลายลักษณะมาก
ใช่ถูก
ใช่
มี12 ลักษณะ
ต้อง
12ลักษณะแล้วยังไงต่อ
คราวนี้พอเราไม่ได้ทำไม่ได้เคลียร์
ครับ อืม
เหมือนเราสร้างกรง ปุ๊บสร้างตะข่ายปุ๊บเอาทุกอย่างเข้ามาปุ๊บคราวนี้
พวกนี้
อ่ะฉันจะออก
ครับ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ก็ติดตะข่าย
ทุกอย่างยังคาอยู่ที่ไม้อยู่
ใช
อ่ะยังอ่ยู่ยังอยู่
แล้วอยู่ๆก็สร้างตะข่ายคุมมันโดยที่
คุม
คุม
ไม่ได้เคลียร์สิ่งที่อยู่ในไม้เนี่ยออกไป
อันนี้ชุดที่หนึ่งนะชุดที่สอง แรงส่งที่เข้ามาอีก
แรงส่งจากชัยภูมิพื้นที่
อืม
ก็เกาะตามตาข่ายอะไรอย่างเงี้ย
ฮะที่เข้ามาอีก ประกอบกับ เมนวัดที่ถูกส่งทุกอย่างลงตัวหมด
อืม
ได้
ก็เลยทำให้ดวงวิญญาณคาอยู่ที่นี่ บ้านหลังนี้ที่คุณเก๋บอกผมว่า ผีดุ
ค่ะ
คุณเก๋ก็เคยเจอ
ใช่
เพื่อนๆก็เคยเจอ
อืม
ใช่ค่ะ
มีใครเคยเจออีกคุณแม่เคยเจอไหม
น้องแม่แม้แต่กระทั่งคุณพ่อก็เคยเจอค่ะ
น้อง แม้แต่คุณพ่อเคยเจอ
เอาเอาแค่
แต่พ่อเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ
แต่ว่าเขาจะส่งเขาส่งผลเพิ่มเติมนะพี่เจนอกจากการก่อกวนและรังควานคือหนึ่งจะทำให้เรามีภาษาจีนว่ากงกง
คุณพ่อผมเนี่ย ครับ ครับ
คือมึนๆตึ๊บตึ๊บตื้อตื้อหรือ
อืม
มึนๆอ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยอะกงกงอะเนาะ
ครับ
สองคือปวดขา
อ่าฮะ
อืม
หนักตัวแต่ตอนนี้
ใช่
อ่าฮะ
คือปวดขา
ใช่ เพราะเราจะสังเกตว่าปกติถ้าเรายืนพื้นไม้อะเราจะรู้สึกสบาย
ครับ ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยเรายืนแล้วเราจะปวดขา
แต่อันเนี้ยมันร้อน
ใช่ปวด
อ่าฮะ
แล้วแบบรู้สึกน้ำหนักตัวเพิ่มทั้งที่อ้วนก็ไม่ได้อะไรแต่มันแบบ
ขา ไม่อยากยืนเต็มเท้า
จะบอกว่า
อ่าฮะ
เออ
ด้วย สถานที่หมายถึงว่าด้วยพื้นที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้ผีดุหรอก
อืม
ต้องบอกว่าที่ที่เนี้ยผีดุ
อืม อืม
ที่ที่นี้ผีดุนั่นคือพื้นที่ทั้งหมดถูกไหมฮะ
อืมอืม
ใช่
คราวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเราสามารถแก้ไขพื้นที่ตรงเนี้ยเฉพาะบ้านหลังนี้ก่อนไหมให้ทางใครที่ไม่ว่าจะมาอยู่เนี่ยไม่เจอผีหลอกได้ไหม
ตอบไม่ได้100%ว่าไม่เจอได้ไหมเพราะว่ามันเป็นกระทางผ่านอยู่แล้วพี่เจ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูที่ต้นต่อ
ถูก
ถูกไหม
เดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่เจเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยสรุป
ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องยันนี้ก่อนการทำยันแบบนี้ตามเสาไม่ได้ผิด
อืม ไม่ได้ผิด
แต่ผิดอยู่ตรงที่ว่าได้เอาออกหรือยัง
ลืมอ่ะ เออลืมเอาของเก่าอะออก
คุยคุยกันหรือยัง
ครับตรงนี้ไม่ใช่ของไม่ใช่อะไรเป็นจุดวาง
ใช่ ไม่ใช่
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 ยุทธศาสตร์
เลย
คุณใสไม่ใช่ไม่ใช่
ต่างๆไม่ใช่แน่นอน นะอันนี้สบายใจได้ถ้างั้นเรื่องราวทั้งหมดในบ้านหลังนี้เดี๋ยวว่ากันว่าจะจัดการได้ไหมขอติดไว้ก่อน
ไม่ใช่
ได้ค่ะ
นะโอเคถ้างั้นเราไปบ้านหลังใหญ่กัน
ได้ค่ะ
ไปครับ